ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีมติเห็นชอบขยายเวลาการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ โดยขยายเวลาให้ผู้ลงทะเบียนที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ค่ะ นางปลื้มจิตสิงห์สุทธิจันทร์คลังจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม เห็นชอบขยายระยะเวลาลงทะเบียน โครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เพื่อแก้ไขปัญหาสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ ได้แก่ผู้ลงทะเบียนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสเพื่อหย่าตามกฎหมายได้ และผู้ลงทะเบียนกลุ่มทั่วไปที่มีอายุต่ำกว่า 60 ปี ที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้
ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 342,350 คน เป็นผู้ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์จำนวน 15,583 คน คิดเป็นร้อยละ 4.6 ของผู้ลงทะเบียนทั้งหมด โดยสามารถดาวน์โหลดหนังสือประกอบการพิจารณาได้ที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือ welfare.nof.go.th หรือติดต่อขอรับจากหน่วยงานรับลงทะเบียนทุกหน่วยงานทั่วประเทศครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 หรืออาจจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ที่มีการจัดเจ้าหน้าที่
ค่ะ